หลังจาก สามหนุ่ม สามมุมนะฮะกลับมาออนแอร์ตอนแรกไปเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมานะครับก็ล่าสุดนักแสดงมากความสามารถและก็นักร้องรุ่นใหญ่นะครับอย่างกบ ทรงสิทธิ์ครับในฐานะนักแสดงรุ่นแรกก็ออกมายอมรับนะครับว่ากระแสตอบรับเนี่ยดีมากนะครับที่กลับมาสร้างความสุขให้กับคนดูอีกครั้งหนึ่งยอมรับครับหลังจากนั่งดูแล้วก็เหมือนย้อนวันวานที่ตนเคยเล่นมาก่อนด้วยครับ
ถ้าพ่อเก็บค่าส่องกระจกสักครั้งละสองบาทเนี่ยป่านนี้ได้เป็นหมื่นแล้วนะ
พ่อพ่อเนี่ย
แน่นอนมันมีมีมีรุ่นเด็กเข้ามาเพิ่มเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เรื่องราว ระหว่าง generation gap เนี่ยทำยังไงให้เด็กกับผู้ใหญ่เข้าใจกัน ในเรื่องราวบอกได้เลยว่ามันมันเหมือนตอนแรกๆที่เราเล่นสามหนุ่ม เราก็มีมอสตอนนั้นณวันนั้นณวันนี้เราก็มีเจ้าสี่ คือเจ้าตัวเล็กที่ซน งง เพราะ <laughs> ฉะนั้นคือบรรยากาศมันก็เราเราเราเหมือนกับได้เห็นตัวเองณวันนั้นที่เราได้เริ่มเล่นกันใหม่ๆสามคนนี้ก็ยังมีมีปีโป้คนเดียวที่ที่เคยเล่นมาแล้วก็เหมือนสมัยก่อนที่พี่พี่เป็นคนเดียวที่เคยเล่นละครมาแล้วมันก็ย้อนเหมือนว่าเอ้ยตอนเด็กๆเราก็เป็นอย่างนี้ก็ก็จะมีอะไรขลุกขลักบ้างจำบทยากบ้างช้าบ้างมันมันเป็นเรื่องธรรมชาติแต่รับรองว่าเดี๋ยวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆดีขึ้นแน่นอน
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ